สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องรักบ้านเรา ชาแนล นะครับมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อพาพี่น้องเข้า มาฉีดวัคซีนนะครับวัคซีนเข็มแรก นะครับที่สำนักงานเทศบาลตำบลยายแย้มวัฒนะสำนักงาน เทศบาลพนมรุ้งนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ครับสำหรับเรื่องราวเป็นจังได นะครับก็ไปเบิ่งการเตรียมการนะครับการทำการฉีดวัคซีนกันได้เลยครับ
สมอนยังไม่มาเนาะอ่อนสียังไม่มานงงามแสง นี่อันนี้ยังไม่เห็น
ครับนี่คือการเตรียมการนะครับ การเตรียมการการเตรียมเอกสารนะครับ ทางอสมนะครับก็มาเตรียมเอกสาร นะครับเตรียมเอกสารเพื่อไปส่งเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อรับบัตรคิวนะครับเพื่อ ทำการดำเนินการนะครับไปทำการ รอฉีดวัคซีนนะครับตอนนี้กำลังอสมกำลังเตรียมการอยู่นะครับ อันนี้เป็นอสมนะครับของหมู่8นะครับ ครับ เด็กน้อยก็มาฉีดด้วยกันบ่นี่
ฮะ
เด็กน้อยมาฉีดวัคซีนกันบ่
สีดครับมาที่ละลูกบอกตาสีดครับสีดครับขาดนมค่ะขาดนม
นี่ ฉีดวัคซีน
บ่เคยยานทุกคนนะ
ครับนี่คือ
เอาไว้ไว้ ฮะ กักตัวเขาประกาศ
บ้านยัง ยัง
แยก อยู่บ้าน ยายจอยอยู่ไหนยายจอยแกกักตัวไว้แยกให้พี่สมบัติกักตัวนะ
บัตรไข่
ครับนี่คือการเตรียมการนะครับเตรียมเอกสาร
อันนี้มานี่เดี๋ยวพี่
ครับ ก็สิมีอสมนะครับมาเตรียมเอกสารครับนี่ กำลังวนกับเอกสารนะครับอสม
อันนี้เช็คยังพี่เช็คเบอร์โทรเช็คยัง
นะครับ อันนี้อสมตำบลยายแย้มนะครับนี่ <laughs>
พูนสนามเนี่ยลอกขอบสนามนี่แล้วก็ขึ้นมาเลยนี่ตรงนี้
เช็คหมดยังเบอร์โทร
นี่
ไปเขียนให้ลุงพรก็ยังไม่ได้เขียนหนูไปยืนอยู่ตรงนู้นเอง
ครับ ก็จะมีผู้
เอกสารแกอยู่ก็
เอกสารของผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เอกสารของผู้ที่กักตัวครบ14วันนะครับมาฉีดวัคซีนก็แยกกันออกนะครับ
จะได้ไม่ต้องตีกลับ
เปิดดากให้
ครับนี่ก็อสมกันครับนี่ ครับ
ได้ละอามา
อันนี้ของบ้านไหนครับนี่
12ค่ะ
โอ้หมู่12นะครับ หมู่12ตำบลยายแย้มวัฒนานะครับนี่
จ้า อามากิบแหม่วัดแล้วบ่
ครับเตรียมเอกสารนะครับรอเขาไปส่งนะครับ ครับนี่คือการทำเอกสารนะครับเพื่อเตรียมนะครับ เพื่อเตรียมส่งนะครับ ครับนี่เป็น หมู่เก่าเนาะ หมู่เก่ายายแย้มครับนี่ท่านผู้ใหญ่มาเองเลยครับนี่ ครับช่อง YouTube นะครับช่องรักบ้านเรา Channel นะครับ ครับนี่คือพี่น้องเฮานะครับมารอรับวัคซีนนะครับ เพื่อที่ทำการฉีดมื้อนี้นะครับหลายนะครับมื้อนี้นะครับ การฉีดวัคซีน ครับซึ่งเป็นรอบปฐมรอบใหญ่นะครับมื้อนี้นะครับที่นัดฉีดวัคซีนรอบใหญ่ที่สุดนะครับ ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติเฮานะครับมื้อนี้หลายนะครับ ครับ ครับอันนี้คือเป็นทางเจ้าหน้าที่นะครับ เตรียมเอกสารนะครับเพื่อให้พี่น้องเราได้รับวัคซีนทุกๆท่านนะครับ ครับท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับนี่คือเตรียมนะครับ เตรียมรับวัคซีนนะครับเตรียมเอกสารเพื่อให้พี่น้องเราได้รับวัคซีนนะครับ ทุกท่านดูเข้ามาคอมเมนต์นะครับการทำงานเข้มแข็ง นะครับ ครับเอกสารเยอะแยะเลยนะครับ ก็น่าเห็นใจนะครับเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะครับทางพยาบาลนะครับ ที่มาคอยให้พี่น้องเรานะครับได้รับ วัคซีนอย่างเต็มที่นะครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณสมบูรณ์สุภาพอยู่ตรงไหนคะ สมบูรณ์สุภาพยกมือขึ้นค่ะ
ครับนี่คือสถานที่นะครับ การรอรับวัคซีนนะครับ ครับหลังจากเราได้มาคิวหมอเรียกแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เรียกแล้วก็มานั่งตรงนี้แหละครับนั่งรอรับ นะครับนั่งรอรับวัคซีนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ซึ่งมีเจ้าหน้าที่นะครับรอนะครับรับ รอวัดนะครับ วัดความดันโลหิตนะครับแล้วก็ซัก ประวัติโรคต่างๆนะครับแล้วค่อยให้มานั่งตรงนี้นะครับ เขาก็จะจัดเป็น โซนๆไปนะครับจัดเป็นโซนครับ เต้นนะครับผู้ที่มารอรับบริการนะครับ หลายนะครับ ครับนี่ก็คือรอ ฟังการเรียกชื่อนะครับ มานั่งนะครับเรียกชื่อแล้วนะครับถึงจะได้เข้าไปข้างในนะครับ คนหลายนะครับ3เต็มเลยครับ
แล้วแก้วนี่เห็นแหละเห็นแก้วแล้วก็นุ่งเห็นแก้ว
ครับหลังจากการ ไปส่งรายชื่อญี่ปุ่นได้รับ ตามที่จัดเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับมานี่ก็มาการมาซักประวัตินะครับนี่ ทำการซักประวัตินะครับที่โต๊ะนี้นะครับ
รอสักครู่ยายไปนั่งรอตรงนู้นเลยไปเดี๋ยวรอ
ซักประวัติเสร็จนะครับ
นี่ว่าจะไปหาหมอสะอาดสุภาพสบาย
ซักประวัติเสร็จก็มารอโต๊ะนี้นะครับ รอที่โต๊ะนี้เขาเรียกนะครับเจ้าหน้าที่เรียก โต๊ะต่อไปนะครับ หมอเรียกมาชั่งน้ำหนักนะครับที่นี่เป็นที่ชั่งน้ำหนักนะครับ ครับ มีเจ้าหน้าที่รอชั่งน้ำหนักให้ ชั่งน้ำหนักเสร็จนะครับก็มาวัดความดันนะครับมีเจ้าหน้าที่วัดความดันนะครับ นี่คือเจ้าหน้าที่วัดความดันโลหิตนะครับ ครับแล้วก็มานั่งรอครับตรงนี้ ครับนั่งรอ ตรงนี้คือมานั่งรอนะครับ หลังจาก วัดความดันเสร็จนะครับก็มานั่งรอตรงนี้ เจ้าหน้าที่เรียกมานั่งรอ นั่งรอก็เอกสารนะครับ นั่งรอ เจ้าหน้าที่นะครับ จะเตรียมนำมาวางที่โต๊ะนี้นะครับ ครับสวัสดีครับขออนุญาตเผยแพร่นะครับ ครับอันนี้โต๊ะนี้ทำอะไรครับนี่
เป็นเช็คคิวเพื่อจะเข้าฉีดค่ะ
ครับเช็คคิวก็เข้าฉีดนะครับ ครับสำหรับโต๊ะต่อไปก็คง เป็นเข้าฉีดนะครับ หลังจากวัดความดันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มานั่งรอตรงนี้นะครับ นั่งรอตรงนี้
คุณเทพสุภาพค่ะเก้าอี้สีเขียวค่ะคุณเทพสุภาพค่ะ
นั่งรอตรงนี้แล้วก็ต่อมาก็มานั่งรับวัคซีนตรงนี้นะครับ
คุณราวิทย์สุมมาศค่ะเก้าอี้สีฟ้าค่ะ
คือการรับวัคซีนนะครับนั่งรอรับวัคซีน
ระหว่างรอนะคะพันแขนเสื้อขึ้นเลยนะคะตรงฝั่งที่จะฉีดนะใครที่ใส่เสื้อแขนยาวให้ถอดเสื้อแขนยาวออกก่อนนะคะ ก็ระหว่างฉีดที่หมอเรียกชื่ออย่าลืมบอกชื่อนามสกุลเพื่อเป็นการเช็คชื่ออีกรอบนึงนะคะ
เป็นการรับวัคซีน นั่งรอตรงนี้ถือเอกสารมานั่งรอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหมอก็เรียกนะครับไปวัดความดันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้นั่งพักก่อนนะครับนั่งพักรอตรงนี้ นะครับ นั่งพักรอตรงนี้นะครับเพื่อรู้ว่า มีอาการแบบไหนนะครับ หลังจากฉีดวัคซีนมีอาการแบบไหนเกิดขึ้นนะครับ หมอจะดูได้ครับสำหรับการ ถ่ายทำคลิปมื้อนี้นะครับ เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะครับที่พี่น้องเข้ามาฉีดมื้อนี้นะครับมีชาวตำบลยายแย้มนะครับมาฉีด นะครับก็ขอสิ้นสุดลงเพียงแค่นี้นะครับถ้าพี่น้องเฮาเห็นว่า คลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้กระทำคลิปในเด้อครับเด้อนะครับหรือแล้วก็อย่าลืมที่สุดก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อย้ำเตือนให้พี่น้องเฮา นะครับได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแห้งทุกคนนะครับสบายดีครับ ครับนี่คือพี่น้องเฮานะครับมารอรับวัคซีนนะครับ ตอนนี้ทำการฉีดมื้อนี้นะครับหลายนะครับมื้อนี้นะครับ